หรือว่า www.vipa.me ค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งคู่นะครับศรนารายณ์หนึ่งร่องน้ำแดงครับเจอกับพรปู่ภูบ่อบิดในร่องน้ำน้ำเงินครับ
เดี๋ยวนิ่งสักครู่นะครับขึ้นประวัติอยู่ครับ
ล่องน้ำแดงนะคะศรนารายณ์หนึ่งศุภชัยเครื่องช่างค่ะซุ้มเรือผู้ใหญ่ทรงศักดิ์จังหวัดเลย
ศรนารายณ์ล็อกไว้นะครับอย่าให้ไหลนะครับ นิ่งไว้นะครับ
ผู้จัดการเรือพี่กิติศักดิ์ค่ะ นายหัวเรือพี่อาวัต
ศรนารายณ์ถอยอีกนะครับศรนารายณ์ไหลนะครับถอยนะครับ
นายท้ายเรือพี่กิติศักดิ์นะคะ ตกแต่งปี 61 ค่ะ โดยช่างอินทรีสกลนคร
พอครับพอครับนิ่งไว้ก่อนนะครับนิ่งไว้ก่อนนะครับทั้งสองลำเลยนะครับ
แล้วก็ผลงานเนี่ยเขาเป็นแชมป์สนามเชียงคานด้วยค่ะ
นี่ครับเราจะได้เห็นนะครับว่าจุดปล่อยตัวเนี่ยระยะจะต่างกันเหมือนวิ่งในลู่แหละใครที่อยู่โค้งนอกครับก็จะได้ปล่อยตัวที่ระยะที่นำเหลื่อมๆนิดๆนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อีกหนึ่งทีมครับพรปู่ภูบ่อบีจากจังหวัดเลยนะครับฝีพายชุดสีแดงสีเหลืองนะครับผู้จัดการเรือคุณอุทิศนะครับนายหัวเรือคุณชาตรีชัยพริ้งนายไทเรือคุณสมัครนะครับผม
เดี๋ยวนิ่งไว้ก่อนนะครับนิ่งไว้ก่อนนะครับไม่ถอยนะครับ
ชอบนะฮะฝีพายชุดสีแดงสีเหลือง
อยากไปถามความหมาย
แล้วฝีพายในลำเรือใส่สีเขียว <laughs> แดงเหลืองเขียว
เอาพร้อมลงพาย
มาเป็นไฟ
เป็น
เลยนะครับ
จราจร
เลเก้
พร้อมลง
เลย
เลยนะ
พาย ศรนารายณ์ลอยลำขึ้นมาอีกครับศรนารายณ์
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆทีมค่ะ
ดูสัญญาณธงนะครับทั้งสองลำ
ด้วยความที่สนามนี้เป็น
ครับ
ตัวบิดนิ่งไว้ก่อนนะครับศรนารายณ์ขึ้นมาอีกครับศรนารายณ์
วิถีโค้งการปล่อยตัวก็ย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ครับมีแค่30กับ10ฝีพายนะครับไม่มี40หรือ
ขึ้นมาอีกครับศรนารายณ์พอครับพอครับพอ
และ55 ฝีพายครับสนามนี้ครับ
นิ่งนะครับล็อกไว้ครับไม่ให้ไหลนะครับศรนารายณ์ไม่ไหลนะครับ
ตอนนี้ลงพายแล้วค่ะ
ไม่ไหลนะครับไม่ไหลนะครับ ศรนารายณ์ถอยครับศรนารายณ์
แม่น้ำแบบนี้ปล่อยง่ายครับน้ำนิ่งครับ
ศรนารายณ์ถอยครับ
นึกถึงนครพนมสิ
ครับผม
<laughs> โอ้โหปล่อยยากนะอันนั้น
ศรนารายณ์ถอยครับศรนารายณ์
สุดอันนั้นคือสุด
พอครับพอครับนิ่งครับนิ่งครับพอมาลงพายนะครับพอมาลงพายเลยนะครับ
โอเค ปล่อยนิ่งนะครับ
เพื่อจะรับถ้วยออก
ออก มาแล้ว
เดี๋ยวก็ดูว่าสองสอทอจะหินหน้าก็หากันหรือไม่ในเมื่อเหลือคู่นี้เป็นของสอทอให้การสนับสนุนด้วยกันทั้งคู่เอาเลยพรปู่ภูบ่อบินอยู่ร่องน้ำบ่อบินอยู่ร่องน้ำน้ำเงินกับศรนารายณ์ ศุภชัยเครื่องชั่งหนึ่งศรนารายณ์ศุภชัยเครื่องชั่งหนึ่งพยายามจะพายแรงแซงหนีพยายามจะพายแรงแซงหนีมาจะพรปู่ภูบูบินไล่วิ่งมาไล่วิ่งมาดูด้วยกันจะทันไม่ทัน
ว่าแล้วบอกว่าสไลด์โค้งสไลด์โค้งมาแล้วล่องน้ำแดงบอกว่าศรนารายณ์ศรนารายณ์สุภชัยบอกว่าเครื่องจักรหรือว่าสอจอสอจออูสอทออูสอทออูไล่บนไล่บี้ไล่กันยี่ผลปูภูมิก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แล้วพยายามเปิดไปพายพยายามเปิดไปพายต่างคนต่างต่างคนต่างมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจะพายแรงจะแซงได้หรือไม่ได้
พายอย่างนี้ทำท่าคุมเชิงไว้แต่พายนี้ทำท่าคุมเชิงไว้ในน้ำศรนารายณ์หนึ่งศรนารายณ์หนึ่งสุภชัยเครื่องช่างมาดูดีกว่ามาดูดีกว่าว่ายังไงเอาหรือสอทออูทำท่าตีแรงแซงมาสอรออูทาแซงขึ้นมาขอปูผูบอบินขอปูผูบอบินไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาจะตามทันไหมเอาหรือสอทอเบียสอทอเบียหมดแล้วสอทอเบียบอกไม่ไหวแ
แล้วก็เป็นศรนารายณ์หนึ่งครับใน ร่องน้ำแดงนะครับชนะไปก่อนในเที่ยวที่1นะครับทั้ง4เที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรือที่อยู่ในร่องน้ำแดงชนะไปหมดเลยนะครับ
ศรนารายณ์หนึ่งนะคะ จากชุมชนหนองผักกามค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเองนะ ก็มีดีกรีเป็นแชมป์เก่า
ครับ
นะคะ มีดีกรีเป็นแชมป์เก่าในปี 64 ก็คือปีที่แล้วก็ต้องให้ นะคะ เดี๋ยวได้มาลุ้นกันต่ออีกหนึ่งเที่ยวค่ะ ในเที่ยวกลับสายน้ำนะคะคุณผู้ชม
นี่คือสนามสุดท้ายแล้วนะครับอยากจะย้ำให้คุณผู้ชมนะครับ ติดตามชมติดตามเชียร์กันได้และที่สำคัญนะครับเสื้อศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำนี่คือเขาเรียกว่าโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับส่งข้อความนะครับเชียร์เรือหรือว่าฝีพายที่คุณชื่นชอบนะครับ ผ่านทาง Line Official @ThaiPBS มาครับลุ้นรับรางวัลเนี่ยเสื้อศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำนะครับ10รางวัลสุดท้ายของปีนี้ครับ
10 รางวัลสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมส่งกันมาเยอะๆค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเสื้อศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ limited มากๆโอ้ฝีพายนี่เราอีก3คนยังไม่ได้เลยนะ
ของหายาก อ๋อ10 สนามแล้วเนี่ย
10 <laughs> สนามแล้ว
นี่ปีสนามนี้ว่าจะส่งไลน์เข้าไปได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้
เดี๋ยวเขาเห็นชื่อปุ๊บรู้เลย
รู้เลย